อายุมากเนี่ยถ้าเราจะทานอะไรสักอย่างเนี่ยต้องว่าเราต้องศึกษาดูให้ดีๆอย่างจริงจังเลยนะพี่แมมไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรเข้าปากง่ายๆนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆคือที่พี่ต้อมทานเนี่ยก็คือตัว Estella Pro แนะนําการดูแลตัวเองแบบง่ายๆโดยวิธีธรรมชาตินะคะด้วยเอสเท l a ่ r โปรค่ะส้มทานแค่วันละเม็ดเองนะตอนเย็นผ่อนคลายและทําให้เราหลับสบายขึ้นตื่นขึ้นมาเราก็ดูไม่สุดไม่โ ไม่ค่อยทานวิตามินไม่ค่อยทานพวกฮอร์โมนกลัวนะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีกรรมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งมดลูกเต้านมะอะไรอย่างเงี้ยเอสเทราโปสมันมีสารสกัดจากธรรมชาติซึ่งไม่กระตุ้นให้เกิดมะเร็งพี่ก็เลยมั่นใจมากร่างกายเราดีขึ้นจริงๆสีรอบเดือนจะมาแบบคือสีมันจะเข้มมากเราเครียดกลัวจะเป็นมะเร็งในมดลูกแนะนําเลยค่ะเอสเทราโปค่ะเป็นตังกุยเกาหลีค่ะเขาจะไปปรับฮอร์โมนสมดุลใน,นร่างกายหลับสนิทหน้าชุ่มชื้นขึ้น สีรอบเดือนนะคะกลับมาแดงสดอุ๊ยเรากลับมาเป็นสาวอีกแล้วหรอเหมือนลมพิษขึ้นนะคะเป็นปื้นใหญ่ๆเลยนะคะต้องทานยาแก้แพ้ทุกวันน้องโปรดิวเซอร์คนหนึ่งเขาบอกผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่เป็นเอฟเฟกต์กับร่างกายด้วยความที่ส้มเป็นเชฟเนี่ยส้มจะมีความรู้ในเรื่องของอินกิเดียนพอสมควรอยู่แล้วพอหนึ่งเดือนผ่านไปไอ้ปื้นๆเนี่ยหายไปเลยนะเฮ้ยมันดีจริงๆนะแล้วก็ที่ตามมาอีกหนึ่งอย่างก็คือนอนหลับสบายดีเป็นซีที่ยังไงฮอร์โมนของเราอะก็จะไม่ปกติเพราะ จะเหลือข้างเดียวซึ่งเหงื่อเริ่มออกผุดๆๆๆนะคะนั่งๆอยู่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอาการนอนไม่หลับต่างๆเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะซึ่งดีมากนั่นก็คือเอสเทราโปนะคะเป็นอาหารเสริมทึ่งช่วยสําหรับผู้หญิงในอาการวัยทองหรือฮอร์โมนเริ่มลดลงนั่นเองนะคะนี่ฉันหลับสนิทจริงๆแบบกริใกล้เจสร่างกายอ่อนเพลียปวดเมื่อยเนื้อตัวหลับไม่สนิท เป็นคนขี้โมโหขึ้นน้องที่กองถ่ายเขาก็เลยแนะนำเอสเทล่าโปรเจ้าของแบรนด์เขาเป็นเภสัชกรค่ะวัตถุดิบของเขาได้รับรางวัลระดับนานาชาติเลยค่ะตัวหนักแล้วก็หลับไม่สนิทเนี่ยเขาเรียกปลายประสาทอักเสบแล้วมือเท้าชาของไม่อิหายไปหมดเลยหลับสนิทหลับลึกแล้วก็ไม่ตื่นปัสสาวะบ่อย เราน่าจะเข้าสู่วัยทองนะฮอร์โมนของเราเนี่ยมันเริ่มไม่มีแล้วคอลลาเจนในผิวอะไรทุกอย่างก็เริ่มแย่แล้วตอนนั้นผมก็ร่วงมากคุณพัดก็ลองส่งเอสตราโปให้เราทานมันหลับถึงเช้าหลับแบบไม่ได้ตื่นตอนกลางคืนเหมือนปกติที่เคยเป็นนะมันหลับรวดเดียวถึงเช้าระบบทุกอย่างในร่างกายมันเหมือนจะฟื้นฟูช่องคอดเคยแห้งนะตกขาวเยอะอะไรต่างๆมันไม่มีมันไม่มีเลย เอสเทราโป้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 เอสเทราโปรับรองไม่ผิดหวังค่ะไม่อิจรับประกัน